สวัสดีค่ะ ช่องสาวอังกฤษชีวิตติดดินนะคะ ของ Noo-hin อินเตอร์มื้อนี้ Noo-hin อยู่บ้านนะคะ บ่ได้เฮ็ดอีหยังมื้อนี้เฮ็ดงานบ้านนู่นนี่นั่นเรียบร้อยหมดแล้ว รู้สึกว่าหิวก็เลย เฮ็ดอาหารจานด่วนบ่ได้เฮ็ดเองนะคะซื้อ frozen มา บ่มีหยังสิเฮ็ดเบื่ออาหารหลายค่ะเบื่อเบื่ออยู่บ้านจักว่าสิกินอีหยังมันแบบ กินหมดทุกสิ่งทุกอย่างลุกขึ้นนอนกินนอนกินนอนจนเป็นหมูแล้วค่ะตอนนี้ก็เลยบ่รู้ว่าสิเฮ็ดอีหยังซั้นเดะมื้อนี้ก็เลย เป็นอาหารจานด่วนเพราะว่ามันบ่ายโมงแล้วยังบ่มีอีหยังรองท้องก็เลยได้พิซซ่า ซื้อพิซซ่ามาใส่ช่องแช่แข็งไว้ เป็นอาหารจานด่วน เป็นอาหารประหยัด บ่ต้องเฮ็ดบ่ต้องผัดบ่ต้องอีหยัง บ่ได้เสียเวลาหลายค่ะ5 นาที6 นาทีเรียบร้อย อบสุกแล้วพี่น้อง มึงนะคะหน้าเปปเปอโรนีว่าซั่นว่า จักสิเป็นจั่งใดมึงเป็นตากินบ่เนี่ย แต่สิให้มักก็บ่มักหรอกค่ะเพราะว่ากินเพื่อที่สิ ให้ร่างกายมันแบบว่า อยู่ได้นะคะกินเพื่อสิให้ร่างกายอยู่ได้บ่ได้กินแบบว่าให้มันอร่อยเลิศหรูอีหยังมันก็บ่อร่อยเลิศหรูเพราะว่ามันเป็นอาหารฝรั่งเนาะแบบง่ายๆ กินไปเพื่ออยู่ อยู่ไปเพื่อกิน ตั้งแต่หยุดมานะคะ Noo-hin ได้ประมาณตั้งแต่วันที่เท่าใดเนาะเดี๋ยวผมปฏิทินกัน หยุดตั้งแต่วันที่13หยุดตั้งแต่วันที่13มีนาคมหยุดถึงวันที่13มีนาคมจนถึงวันนี้วันที่21เมษายนพะนะ เดือนกว่าเกือบ2 เดือนแล้ว หยุดบ้านอยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดอีหยัง แล้วก็ บ่ยอมออกไปทางนอกเลยเด้ค่ะเพราะว่า Noo-hin ย้าน แบบว่าอยากดูแลสุขภาพเจ้าของบ่แม่นว่าบ่นั่นคือก่อนตอนที่บริษัทสิแบบสั่งให้หยุดเนาะก็รู้แล้วว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้นเพราะว่าเห็นทาง อิตาลีเยอรมันเขาเจ้าล็อกดาวน์ก็เลยไปซื้อกับข้าวไปซื้อกระดาษทิชชู่ไว้เพราะว่าฝรั่งมันเป็นบ้าญ้อนกระดาษทิชชู่ Noo-hin ก็เลยไปซื้อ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 เป็นแบบ ยกแพ็คมาไว้หลายๆอยู่บ้านเลยน่ะแบบ พอซื้อมาเสร็จแล้วพวกอาหารการกินก็ ซื้อมาตุนใส่ตู้เย็นไว้ซั่นเดะบัดทีนี้ พอได้มื้อหนึ่งถัดมาประมาณ2-3มื้อถัดมารัฐบาลอังกฤษประกาศล็อกดาวน์พะนะก็เลยแบบว่าโอ้ยโชคดีเพราะว่าผู้ใดไปเขาก็บ่ได้กระดาษทิชชู่กัน กระดาษทิชชู่นู่นนี่นั่นบ่พากันได้กระดาษทิชชู่ก็เลยแบบว่าเออโชคดีเว้ยที่ได้กระดาษทิชชู่มาประมาณตอนนั้นรู้สึกว่าสิซื้อมาประมาณ รู้สึกว่าสีดประมาณ 50 ม้วนพะนะบัดนี้ไอ้หมู่ฝรั่งก็เลยบอกว่า "Are you crazy?" ว่าซั่นว่าเลยบอกว่า crazy อีหยังก็เลยว่าจั่งซี้ก็ซื้อไว้ถ้าบ่ได้ใช้ถ้ามันบ่เป็นหยังเราก็ยังเก็บไว้ได้ มันก็บ่ได้ crazy. Are you crazy? Spend a lot money for toilet roll ว่าซั่นว่าเฮ้ย toilet roll ซะติบัดนี้ toilet roll บ่ toilet roll แล้วเป็นจั่งใดบัดทีนี้พากันไปหาซื้อไสก็บ่ได้น้ำยาล้างมือล้างจานซื่อๆก็หาบ่ได้ทั้งนี้ซื้อมาไว้ก็ว่าเป็นบ้าฝรั่งมันบอกว่ามึงเป็นบ้าบ้าจั่งใดบ่ได้บ้าแล้วไปซื้อมาแล้วก็แล้วแม่นบ่ค่ะ ชีวิตล็อกดาวน์นะ บอกว่าเปลี่ยนไปบ่เปลี่ยนไปเพราะว่าปกติแล้ว noo-hin สิเฮ็ดงานอาทิตย์หนึ่งนี่สิประมาณ4มื้อบ่แม่นประมาณละ4มื้อตายตัวคือ 36 ชั่วโมง อันหนึ่งอาทิตย์ทำงาน 4 วัน 4 วัน 36 ชั่วโมง นั่นคือ contract เนาะก็คือเฮ็ดจบแล้วก็จบ อีก 3 มื้อก็คืออยู่บ้าน อยู่บ้านแล้วก็ทำงานบ้านนู่นนี่นั่น หลายอย่างออกไปกินกาแฟกินข้าวนอกบ้านกับหมู่นัดหมู่ไปนู่นไปนี่ก็คือมีแบบคือแบบว่าเราก็ยังใช้ชีวิตของเราเป็นปกติอยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็บ่คือเก่าเพราะว่าตอนนี้เราไปไสบ่ได้เนาะพอไปไสบ่ได้เราก็อยู่บ้านพออยู่บ้านเราก็มีเวลาให้กับเจ้าของหลายขึ้นสิว่าบ่ดีก็บ่แม่นเพราะว่าเรามีเวลาให้เจ้าของหลายขึ้นใช้เวลาให้กับเจ้าของทบทวนหลายๆอย่างเฮ็ดงานบ้านที่มันยังค้างคาอยู่ เช่น noo-hin อยู่บ้าน noo-hin ก็มีแนวให้เฮ็ดเนาะค่ะเฮ็ดงานบ้านนู่นนี่นั่นหลายอย่างทาสี เริ่มทาสีห้องห้องที่สองก็ตั้งแต่หมู่ย้ายออกไปพี่ตาย้ายออกจากบ้านตะกี้เพิ่นมาอยู่นำเนาะเพิ่นย้ายออกไปก็เลยบ่ได้เฮ็ดอิหยังพอบ่ได้เฮ็ดอิหยังก็เลยมาทาสีทาสีก็เลยปรับปรุงบ้านใหม่ก็คือเฮ็ดเป็นเทื่อละห้องเทื่อละห้องไป แต่ว่าสิให้เฮ็ดหลายๆอย่างรวมกันก็เฮ็ดบ่ได้ค่ะ เพราะว่าเราบ่มีกำลังเพราะว่าเราอยู่คนเดียวกำลังเราบ่เพียงพอเพราะว่าช่างอยู่นี่มันก็แพงเนาะทุกอย่างมีแต่เป็นเงินหมดทุกอย่างโดยเฉพาะช่างวิชาชีพจั่งพวกทาสีช่างแก๊สช่างไฟช่างอิหยังก็ช่างช่างน้ำช่างหยังก็ช่างมันแพง ถ้าเราช่วยเหลือเจ้าของได้เราก็ต้องช่วยเพราะว่าจั่งช่างทาสีจั่งซี้เขาคิดเป็นชั่วโมง เขาคิดเป็นห้องบ่แม่นชั่วโมง ห้องหนึ่งก็150 180 200แล้วแต่ช่าง100นี่ถือว่าหายากคักเพราะว่าถ้าเราทาทุกอย่างเทิงเพดานแหน่นำ skirting board แหน่หรือว่า coving แหน่สีถ้ามันสีเข้มสีจาง มันก็สิเบิ่งบ่ดีอะนะคะยังสู้ก็เลยแบบว่าเอาที่ใจฉันชอบ <laughs> คือฉันทาเองเลยคือฉันแบบลงมือทำเลยทำเองทุกอย่างน้อยมากที่สิแบบว่า สิจ้างช่างมาแบบมาเฮ็ดนะคะ เพราะว่านอกจากว่าเป็นงานที่มันแบบหนักอีหลี จั่งงานแข่งฮั้วแข่งหยังนี่ พวกเฟนซ์พวกฮั้วจั่งซี้ noo-hin สิจ้างอยู่ แต่ว่าก็หมดไปหลายตังค์คือกัน บ่เป็นหยังดอกค่ะ มื้อนี้มา ก็เลยแบบว่าเฮ็ดกับข้าว ก็เลยเอาพิซซ่ามาให้เบิ่ง อันนั้นหน้าเปปเปอโรนีนะคะ เบิ่งนะ เป็นตาแซ่บบ่ ซื้อเพิ่นมา ย่างไปแถวโลคอลช็อปนี่ล่ะ ไปโคออป ซื้อมาแล้ว จักสิแซ่บบ่แซ่บ มันแซ่บคือตำบักหุ่งบ้านเฮา มันก็บ่แซ่บเนาะ กินไปกันไป สิให้แซ่บคือขนมเส้นน้ำยาตีนไก่ มันก็บ่แซ่บ สิให้มันแซ่บคือซุปหน่อไม้ มันก็บ่แซ่บ สิแซ่บคือจั่งข้าวเหนียวจ้ำปลาร้าบ้านเฮาก็บ่แซ่บ เพราะว่า noo-hin เป็นคนบ้านๆนะคะ เป็นคนบ้านๆ คนอีสาน มักอาหารอีสาน แต่ว่ากินบ่เผ็ด กินเผ็ดบ่ได้ เพราะว่าท้องไส้ปั่นป่วนเนาะค่ะ แต่ว่ามันเป็นอาหารที่แบบขี้คร้านเฮ็ด เพราะว่าตื่นสาย นอนดึกตื่นสาย พักผ่อนไม่เพียงพอ ตาก็ออก เพราะว่าหยัง บ่ได้ไปเฮ็ดงาน บ่ได้ไปเฮ็ดงาน อันนี้แต่กินกับนอน ตื่นสาย ส่วนสิตื่นเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ ส่วนสิบ่าย 2 บ่าย 3 ค่อยสิได้กินข้าว กินข้าวมื้อละสองคาบ บ่ได้กินหลาย กินมื้อละสองคาบ เนี่ยแบบโอเค สิได้กินข้าวแลงเทื่อนึงก็พู้นละ ทุ่ม 2 ทุ่มก็คือ 4 โมง 5 โมง อารมณ์ดี ดุ้งดิ้งดุ้งดิ้ง ก็สิได้ไปมาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำ แต่ว่าเอาหมูออกมาแล้ว หมูสามชั้น คือสิได้ผัดใส่หน่อไม้มื้อนี้ แต่ว่าคาบนี้กินเปปเปอโรนีพิซซ่าไปก่อนนะ แต่ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บ แต่ว่าลองกินให้เบิ่งก่อน อ้าว บ่แซ่บดอกพี่น้อง บ่แซ่บ กินไปซื่อๆ มันบ่แซ่บคือข้าวบ้านเฮาเนาะ สั่นเลยค่ะเด้อ เวลาแล้ว noo-hin ฝากช่องของเจ้าของแหน่เด้อค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ ฝากไว้แหน่กับช่องสาวอังกฤษ ชีวิตติดดิน กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ noo-hin ฮัก noo-hin เนาะค่ะ ฮักโดนๆ ให้ค่อยๆแชร์กันไป ฝากช่องไว้ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ